บอกเห็ดปวกไฟครับ
ปาดหมานละเลยพี่น้อง อืม
โอ้ลมพอเลย
ลมปัวเลย พอคือกั้นไผ่ไม่ปลา อีบ อืบ อืบ สวยๆเลยหมูหนึ่งเนาะ
ตรงนี้หาครับ เป็นใหญ่ห้างมันบริจุ่มกัน
แม่น
เป็นบริออกในโพ่นออกในพื้น
โอ้ โอ้ โอ้ลมปวดเลยตะเพ่ง
หนาๆของไฟเนาะ
เจ้าปวกได้ทั้งใส่
แม่น
มันออกคนละหม่องเนาะอากาศเนาะ
อือขา มันส่วนขาพี่น้อง อึบ
งาม
อึบ
ตรงนี้เด้งเขาเจ้าสองดอกครับ
มาพอที่เด่นเพิ่น โอ้โหเป็นหมูนี่เนาะ จุยขา
ขอจากหมูเบิ่งเด้ เด่นเพิ่นครับ
พอที่เด่นขี้เกาเพิ่น แบบนี้ก็เอา
ขาเนาะ ขายาวลงสวงเลย
แบบนี้ก็เอาใช้ได้หอยคือแข็ง
เลือดจากสายใต้
อืมสายไต่
ปาดขาแม่
จงไว้สายเนื้อ น้อยๆเองปืดขาเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้ก็พาพี่น้อง เดินทางไกลอีกมื้อนึงครับ
เป็นหมาอีกแล้วจ้ะ
รอเบิ่งทางพี่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสครับ
ประมาณบ่เนาะ
มื้อนี้เปลี่ยนไม้อีกแล้ว เห็ดรวมเพิ่นบ่ออกก็เลาะหา เห็ดปวก <laughs> ป่านนี้เพิ่นยังพอมีเห็ดไข่เขียว พอได้เลาะบ่รู้ว่าสิมัน สำใดเนาะพี่น้อง ดูน้ำกันครับ ตาเพ็งกระยาดสิมันสำใดมันเราปลาแถวบ้านบ่ สมมาไก่บ่
มากับทีมงานเด้อจากทีมงานมาหลายคนอยู่พี่น้อง
งานสายเลาะสายเสมอ ไปครับลุ้นไปชมเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยาดเบิ่งมื้อนี้ลุ้นไปน้ำกันว่าสิได้ เฮ็ดอันใดแน่ๆลุยกันเลยครับ ผมหมูบ่ใหญ่ครับ สงสัยแม่โปเพิ่นแล้ววะ
นี่พวกกำลังขึ้นบ่
แปดเก้าดอกครับ กำลังงามๆนะ ขามดอกหนึ่ง ขามตูม
อืม ค่ะแต่หากใหม่ อืม
ไข่เหลือง สีเขียวกับว่าเขียว <laughs> ตุ่มสวยๆเลยครับ ตุ่มนี้ก็สวยไม่แพ้กัน
กำลังขึ้นบ่เนาะ สวยงามจังเลย
หมองเก่าเขาเจ้าเอา
อุ้ย มาเบิ่งไงแท้
อุ้ยขา
เฮียงมาสิบ่ขาวจานพานอยู่บ่
ขาบักอย่างยาว
อุ้ย
บ่สุด อุ้ย พออีแม่ขา เป็นคืบ โอ้เห็ดขาผุ
อือ ขาผุ
ขึ้นมาขาผุไว้ทาละตัวใหญ่ยังหลุมขาดเครื่องนะ
รู้ว่าติจิขาเหงาเนาะ ขึ้นไม่พูนแข็ง โอ้ขาเตี้ย
มันจะขาหัวหาย
ขึ้นบ่ได้บ่ เป็นบุ่ม
ตัวนี้ขายาวอยู่นี่พอ สีเพิ่นสด
นี่จังสีของ เนาะ
เรียนเพิ่นครับ
ขอแต่เด่นขี้เกาเพิ่น แบบนี้ก็เอา
ขาเนาะ ขายาวลงสวงเลย
แบบนี้ก็เอาใช้ได้หอยคือแข็ง
เกิดจากสายใต้
อืมสายไต่
ปาดขาแม่
จงไว้สายเนื้อ น้อยๆเองปืดขาเนาะ
ตรงนี้เด้งเขาเจ้าสองดอกครับ
มาพอที่เด่นเพิ่น โอ้โหเป็นหมูนี่เนาะ จุยขา
ขอจากหมูเบิ่งเด้ บานขึ้นมากกับขาผุ
โอ้ไข่เห็ดละโงกไข่หนึ่งพี่น้อง โงกขาว หืม
มันเหลือเขามาจังได
เนื้อตาเขา
ยังคืนคักและอลังการ
เทื่อละดอกสองดอก ช่วงเพิ่นกำลังขึ้นเนาะ
บอกเห็ดปวกไฟครับ
ปาดหมาละเลยพี่น้อง อืม
โอ้ลมพวดเลย
ลมปัวเลย พอคือกั้นไผ่ไม่ปลา อีบ ตืบ ตืบ สวยๆเลยหมูหนึ่งเนาะ
อืม นี่กำลัง
กำลังแท่ง
งามสุบรูปเลย
ดอกมันก็ละโพเนาะ
อืม งามๆสวยๆเลย อืบโอ้ โอ้ขา
ไม่พออยู่บ่
ตรงนี้หาครับ เป็นใหญ่ห้างกันบ่ได้จุ่มกัน
แม่น
เป็นบ่ได้ออกในโพนออกในพื้น
โอ้ โอ้ โอ้ลมปวดเลยตะเพ่ง
หนาๆของไฟเนาะ
เจ้าปวกได้ทั้งไต
แม่น
มันออกคนละหมองเนาะอากาศเนาะ
อือขา มันส่วนขาพี่น้อง อึบ
งาม
อึบ
ปวกตาดครับ ขาแน่นเลย ขาเพิ่นแน่นต้องใส่มีด อุ้ยขาใหญ่ๆ ไข่ขาวครับ ดอกบัวใหญ่
มันเห็ดปวกไผ่มาพอเห็ดปวกดอกเดียว
ดินเริ่มแห้งดอกเริ่มน้อยลงแล้ว มีสามดอกพระเจ้าย่างบ่ถือบ่ ดอกผมเริ่มหลอดแล้วครับดินเริ่มเริ่มแห้ง จุดนี้ได้สี่ดอกครับ
ผีมันออกมาผีหมด เหยียบ โอ้ยเขาเอาคักเนี่ยว่าหมู่นั้น
โอ้ลมบัวเลย หมกจอมปลวกพอดีหมกเจ้าปลวก สี่ครับ สงสัยไข่เขียวเพิ่นสิหยุดหลอดเพิ่นครับ ดอกหลอดดอกหน่อยเพิ่นหยุดให้เห็ดปวก ไฟปวกหลังดำออกปวกน้ำแกง นี่สองดอกคือสิได้ดอกเดียว ดอกนี้น่าจะไปตั้งเพิ่นแล้วนี่ ไปทางเขาแล้ว สรุปประมาณมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเราปลายโส ตอนนี้ตอนนี้มันสิเน้นอยู่เห็ดปวกเห็ดไข่กับห่างๆ มันสิมานอยู่ทางสายไต่เด้อผู้ใดมัน
ไปเหนือกับมันคือเก่าล่ะ
นี่เห็ดปวกลังดำเห็ดปวกไฟครับกำลังออก ว่ามันพอได้แกงกันทุกคนอยู่ครับ มื้อนี้มาหมานทั้งเห็ด มาอิ่มทั้งท้องครับ หมู่เพิ่นมาเส้นมาไหว้เขาเจ้าถือหวยถือเบอร์หมานนำกัน ทีมงานมาเก็บเห็ดหมานทุกคันรถอิ่มทุกคันรถ
งวดหน้าให้ลูกหลานมันหมานแน่เด้อ ให้มันคือเพิ่นแน่
วันนากันถือจ้างรถแห่มาเลย
แม่น
<laughs> พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจแต่เพียงกระยามาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งมันหอย
เบิ่ง
มันหอยหรือมันมันมันเทียนเนาะ
มันเทียนมันเทียน
มันเทียน
มันเทียนเบิ่ง
เบิ่งหัว
เป็นหัวแหละ
ปลานี่ หัวใหญ่ครับ
ขนาดคนข้าวเดียวอุ้ยได้เก็บได้หัวเสียม
อยากได้นะเขา เป็นหัวเทียมอ่ะ ในหัวเทียมเฮ็ดปวกเขาหลงไว้เขาหลงรูดหมากลอน
มันหลุด นี่แหละว่าอยากซื้อไอ้ไอ้ดำใหม่
มันเตี้ยไหม
มันหลุด